ตอนนี้เรากำลังจะไป The Mustang Blu <laughs> ถนนอะไรนะคะ
บลู ถนนไมตรีจิต
ถนนไมตรีจิตได้เดินจากเยาวราชนะ
หอมเครื่องยาจีนมาก
เออ หอมเครื่องยาจีน
เดิน
เออ
เดินฟุตบาทเดินฟุตบาทเลี้ยวขวาด้านหน้าเลยถึงเลย
เดินหน่อย โอเค หอมมุมนะ ถึงแล้วนะคะ The Mustang Blu ตรงนี้ตึกนี้ เขาบอกว่าเป็นตึก colonial ร้อยปีนะ
เออใช่
เราถ่ายข้างหน้านี้ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ Mustang Blu นะคะ นี่ตึก colonial ร้อยปีนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปถ่ายรูปด้านนอกก่อนแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปถ่ายข้างในนี่นะคะมุมถ่ายรูปชิคๆ
สวัสดีค่ะกี่ท่านคะสองนะคะเคยมาใช้บริการไหมคะขออนุญาตนะคะร้านเราจะมีบริการขั้นต่ำท่านละสองเมนูจะเป็นอะไรก็ได้ค่ะอย่างเช่นเป็นน้ำกับเค้กหรือไม่ก็น้ำกับอาหารก็ได้
สองค่ะ อ๋อ อ๋อ
ถ้าลูกค้าโอเคสามารถเลือกโต๊ะได้เลยนะคะ
ทำไงพอละ
คนละต่อท่านใช่ไหม
น้องอยู่เฉยอืม
โอเคก็คือสี่สี่เมนู
อืม
ก็เยอะอยู่นะ
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ร้าน The Mustang Blu ซึ่งภายในร้านนะคะก็จะเป็นตกแต่งแบบว่า feel แบบป่านิดนึงนะคะ ตอนนี้เราอยู่โต๊ะที่ใกล้ยีราฟมากนะคะ <laughs> บรรยากาศรอบร้านนะคะ ตรงนี้ก็จะมีบันไดวน นี่ แล้วเราก็มากินกับเทย่านะคะ นี่ตรงนี้นะคะก็จะเป็นเสาเหมือนเสา colonial นะคะสไตล์แบบว่าเข้ากับยุคสมัยนะคะ ด้านนอกจะเป็นตึก colonial แบบย้อนยุคนะคะ อายุประมาณร้อยกว่าปี เขาบอกว่าตรงเนี้ยเป็นธนาคารเก่านะคะ ธนาคารจีน เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบว่าเก้าอี้รถไฟอะค่ะ เก้าอี้รถไฟสมัยก่อนอะไรเงี้ย หรือว่าร้านร้านชาจีนในสมัยก่อน ก็จะมีต้นไม้ตกแต่งนะคะ รอบๆ ที่ยีราฟที่เราอยู่ใกล้ๆนี้
มึงอยากกินอะไรอ่ะ
ก็คือเค้กกับน้ำก็ได้
เออมันมีอะไรแนะนำวะมึง
ที่เห็นเขามีรีวิวก็คือ อะไรนะ ต้องดู recommend อ๋อชอบตระกูลมาก โคนแล้วก็เค้กนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นไอซ์อเมริกาโน่ แล้วก็ตรงนี้ไอซ์ช็อกโกแลตนะคะ นี่ค่ะเราต้องคนก่อนนะ เพื่อให้ช็อกโกแลตข้างล่างนะคะ มันเข้ากัน ตุ้งตุ้งอันนี้คือบรรยากาศภายใน Mustang Blu นะคะ ก็จะมีกฎนะคะ ต้องสองคนขั้นต่ำสองเมนูต่อท่านนะคะ แล้วก็จะมีมุมเปียโนเปียโน แล้วก็มีโต๊ะนะคะ นี่ก็จะมีมุมถ่ายรูปก็จะมีแบบเขาสัตว์ตรงนี้ นี่นะคะ ก็มีจุดเทียน แล้วก็มีต้นไม้รอบๆ แล้วก็นี่เป็นอีกมุมถ่ายรูปนะคะ มุมถ่ายรูปนะคะ คือบันไดวน บันไดวนก็จะมีแบบหนังสือวางอยู่เหมือนแบบอยู่ในนิทาน นี่นะคะ ก็จะเป็นอาคารที่เจาะสเปซอยู่ตรงกลางนะคะ เพื่อให้แสงเข้ามาตรงในคาเฟ่ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีอีกไฮไลท์หนึ่งก็คือยีราฟค่ะ ที่เป็นยีราฟจริงๆที่สตาฟไปอยู่นะคะ นี่ ซึ่งโต๊ะเราก็คือโต๊ะนี้ <laughs> นี่ค่ะ เห็นยีราฟ น่ารักมาก ตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งแบบสมัยก่อนครับ นี่ นะคะ ตรงนี้จะเป็นเคาน์เตอร์ แล้วก็ตรงนี้จะมีบันไดวนนะคะ ที่เขานิยมมาถ่ายรูปกัน นี่บรรยากาศรอบๆร้าน และก็ตรงนี้นะคะ ตรงที่เรานั่งก็จะใกล้กับยีราฟ ที่สตาฟอยู่นะคะ นี่